ในละครทองประกายแสดชีวิตของทองเดินทางมาถึงโค้งสุดท้ายแล้วจากนักแสดงที่ตกต่ำสู่ภรรยาของท่านประจักษ์นักการเมืองผู้ยิ่งใหญ่ที่ต้องแลกมากับการถูกระรานจากอนงเมียหลวงลวงสังหารแต่งานนี้ทองดีก็สู้ไม่ถอยไม่ยอมปล่อยฟางเส้นสุดท้ายให้หลุดมือไปอย่างแน่นอน
เนี่ยเป็นหนทางสุดท้ายแล้ว แล้วพอได้เจอท่านตัวจริงอะท่านแบบ smart ใจดีอ่อนโยนหลาย ๆ อย่าง แล้วทองก็รู้สึกว่าถ้าได้เจอท่านเร็วกว่านี้ หรือว่าท่านเป็นผู้ชายคนแรกของทองอะชีวิตทองอาจจะไม่ต้องออกไปประจนภัยอย่างที่ทุกคนเห็นมาเลยก็ได้
ประจักษ์เนี่ยจะเอาอกเอาใจอะไรเงี้ยแล้วก็หลงรักทองเขาแบบเต็มที่ภรรยาก็พิการพอเห็นผู้หญิงสวยเด็กสาวอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นเหมือนหลงด้วยรักด้วย
มันทั้งเจ็บปวดทั้งแค้นใจทั้งอิจฉาทั้งทุกสิ่งทุกอย่างเลยอ่ะมันไปลงที่ผู้หญิงคนนั้นหมดเลย พยายามกำจัดไป
นอกจากอนงแล้วยังมีเสือร้ายอย่างโรมบอดี้การ์ดคนสนิทของท่านประจักษ์ที่คอยจ้องขย้ำหวังจะได้ตัวทองเพื่อต่อยอดผลประโยชน์ของตัวเอง
ถ้าเข้ามาแล้วมีผลประโยชน์แล้วไม่เดือดร้อนตัวเองแล้วท่านประจักษ์ไม่รู้ก็ สอยทุกคนเหมือนกันนะ
สำหรับเฟิร์นรู้สึกว่าตัวละครพี่อาร์ตมีความฉวยโอกาส มีความใจร้ายใจอำมหิตเหลือเกินอะไรเงี้ย
ทองจะฟันฝ่าอุปสรรคชีวิตรักครั้งนี้ไปได้ไหม ท่านประจักษ์จะเป็นรักแท้รักครั้งสุดท้ายได้หรือเปล่า ติดตามชมในทองประกายแสดทุกวันพุธและวันพฤหัสบดีเวลา 2 ทุ่มครึ่งทางช่องวัน 31
กลับมาทำไม
เขาวางแผนจะฆ่าคุณหญิงค่ะ
ยิ่งใหญ่สมกับเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ของซุปเปอร์สตาร์เมืองไทย เบิร์ดธงชัยที่หลายคนรอคอยจริง ๆ เลยล่ะค่ะ กับคอนเสิร์ตขนนกกับดอกไม้ตอน Dream for Love ที่เปิดห้องซ้อมโชว์ความพร้อม เรียกว่าเป็นน้ำจิ้มเล็ก ๆ ให้ได้ชมกันก่อนวันแสดงจริง ขนาดวันซ้อมยังเป๊ะปังขนาดนี้ วันจริงจัดเต็ม 100%แน่นอนใช่ไหมล่ะคะพี่เบิร์ดคะ
100%ครับ แต่ไม่พอครับของเราต้อง100กว่าครับ
พี่ก็ได้ทำในสิ่งที่พี่ไม่เคยทำที่อื่นไงทำเพื่อพวกเรา Dream for Love ทำได้ทุกอย่างตอนนี้ได้หมดเลยค่ะ
รู้สึกว่าเราต้องเต็มที่ เพราะว่าแฟนคลับคิดถึงเราเราก็คิดถึงแฟน แฟนจ้า
คอนเสิร์ตขนนกกับดอกไม้ตอน Dream for Love จองบัตรได้แล้ววันนี้ที่ www.allticket.com แล้วมาเจอกันวันที่ 22 ถึงวันที่ 24 พฤศจิกายนนี้ที่ Impact Arena เมืองทองธานี
ไม่ใหญ่ไม่ทำคลื่นวิทยุ Flex 104.5 ร่วมกับพันธมิตรทางธุรกิจและหน่วยงานราชการปิดสยามสแควร์เนรมิตให้เป็น Ghost City กับสยามฮาโลวีน เทศกาลดนตรีธีมฮาโลวีนที่ใหญ่ที่สุดใจกลางกรุงเทพพร้อมฟรีคอนเสิร์ตศิลปินกว่า 100 ชีวิต ทั้งนนทนนท์เจฟซาเตอร์ ซีนูนิว พ็อกซี่ พิกซี่ ไลแคน มียู ซาร่า วงมีน จิ๊บแอนด์เฟรนและศิลปินอีกมากมาย บนเวที panoramic view กว่า 30 เมตร กิจกรรมหลอนๆ พร้อมของรางวัลมากมาย และจุดเช็คอินที่เตรียมเอาไว้ให้ทุกคนมาเซลฟี่ฟรี พร้อมกับความสนุกสุดหลอน 25-27 ตุลาคมนี้แต่งผีหรือแฟนซีที่ชอบแล้วมาหวีดไปพร้อมกันที่สยามสแควร์ได้เลย
ก่อนจะลากันไป ห้ามพลาดบทสรุปความเข้มข้นของละครมนต์รักแม่กลอง 2 ตอนสุดท้าย คืนนี้เวลา 1 ทุ่มตรง วันบันเทิงวันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ